ก็สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกข้าวโพดของน้าโต้ง ข้าวโพดของน้าโต้งแปลงนี้ปลูกเป็นครั้งที่2แล้วสำหรับปีนี้นะ น้าโต้งจะใช้วิธี chop คือ90 วันก็ chop อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าการปลูกของน้าโต้งรอบที่2ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูการหยอดข้าวโพดของน้าโต้ง น้าโต้งมาดู แปลงไร่มันสำปะหลังแปลงนี้เสร็จปุ๊บก็มาดูการหยอดข้าวโพด เพราะว่าวันนี้น้าโต้งได้หยอดข้าวโพดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตอนนี้น้าโต้งก็กำลังจะหยอดข้าวโพดอยู่นะครับเพื่อนๆก็ให้น้องเขามาหยอดให้นะเพราะว่า น้าโต้งไม่มีเครื่องหยอดนะส่วนมากน้าโต้งก็จะจ้างเขา ไม่ได้หยอดเอง คือไร่แทบทุกไร่เนี่ยน้าโต้งก็จะแค่ดูแลส่วนมาก ในแง่ของการทำไม่ว่าจะเป็นการไถหรือการอะไรเนี่ยน้าโต้งก็จะจ้างเขานะครับเพื่อนๆหลังจากฝนตกไปเมื่อวันที่สัก วันที่8วันที่8ที่9นะ วันนี้น้าโต้งก็มาหยอดเลยเพราะเดี๋ยวหลังจากหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะวางสายน้ำหยดกันนะครับเพื่อนๆการปลูกข้าวโพดรอบนี้เป็นการปลูกครั้งที่2ของปี2566นะครับเพราะ เมื่อตอนต้นปี ปลายปี19เดือน19ตอนต้นปีนั้นต้องเก็บไปแล้วรอบหนึ่งที่ทำคลิปว่าเป็นการช็อปข้าวโพดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกครั้งที่2ของน้าโต้ง ปีหนึ่งเนี่ยข้าวโพดถ้าเราปลูกแบบนี้น้ำหยดเนี่ยเราจะปลูกทั้งหมด3ครั้งนะครับเพื่อนๆ ก็ ใช้เวลาถ้าเราไม่เอาฝักก็ใช้เวลาประมาณ90วันเราก็จะช็อปได้เลยก็คือเอารถมาตัดหรือว่าคนงานตัดปั่นเพื่อเป็นอาหารเลี้ยงอาหารงัวหรือว่าอาหารสัตว์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้า เราปลูกเป็นเม็ดเนี่ยเราปลูกเป็นเม็ดก็จะต้องใช้เวลาถ้าเราปลูกเอาเป็นเม็ด ก็จะใช้เวลาประมาณ120วันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็เป็น อีก อาชีพหนึ่งเป็นอีกพืชหนึ่งที่ว่าให้ผลผลิตได้เร็วนะแล้วก็ ปลูกข้าวโพดเนี่ยก็ดีอย่างง่ายอย่างดีอย่างก็คือ เราไม่ต้องกังวลเรื่องเอารุ่น หรือเอาหญ้าเอาอะไรเนี่ยครับเพื่อนๆหลังจากปลูกเสร็จหยอดได้ประมาณ15วันถ้าข้าวโพดเราขึ้นประมาณสัก15วันเนี่ย แล้วก็ฉีดยาคุมหรือว่ายาหนอนได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือมันง่ายมากอะทำข้าวโพดนี่โอเคเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องย่งเรื่องหญ้าเรื่องอะไรนะถือว่าสบายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่อะไรมากมายแล้วทุกวันนี้ข้าวโพดก็ราคา ดีราคานี่ ไม่ด้อยกว่ามันสำปะหลังเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ90วันหรือว่า3เดือนเราได้ตังค์ละ รอบที่แล้วนะโต้งได้ตัวนี้แปลงเนี้ยนะโต้งได้ไป100,000หักต้นทุนไปสัก40,000ก็เหลืออยู่60,000 บาท3เดือนเราได้เงินจากแปลงเนี้ย60,000 บาท นะครับเพื่อนๆ60,000 บาท ก็เท่ากับเราได้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ได้ละ60,000 บาท เดือนละ20,000ได้ชิวๆเลยนะครับเพื่อนๆสบายมากนะทำข้าวโพดนี่สบายถือว่าสบาย นี่นะครับตอนนี้นะโต้งก็หยอดอยู่นะ ถือว่าโอเคเลยแหละ แล้วดินเขาชุ่มๆแบบเนี้ยพางอกปุ๊บเราก็ เปิดหนอนเปิด แล้วก็ ถ้างอกปุ๊บเราก็ฉีดยาหนอนนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า นี่ไปตอนนี้นะโต้งก็เดินดูว่า อันไหนถ้าว่ามันไม่กบนะ มันนี่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยหยอดอย่างเงี้ยไม่เกิน15วันก็งอกแล้วหลังจากพองอกไปเห็นทิวได้นะต้องก็จะวางสายน้ำหยดนะ เพราะว่าอันนี้ฝนดินมันชุ่มหน่อยเราก็ไม่ต้องรีบวางสายน้ำหยดเท่าไหร่ แต่ถ้าดินแห้งๆเนี่ยเราต้องรีบวางสายน้ำหยดนะครับเพื่อนๆถ้าดินแห้งๆนะ โอ้ ส่วนมากก็แถวนี้เราก็จะใช้รถไถเล็กหยอดกันนะครับเพื่อนๆเวลาเราไถเนี่ยเราจะใช้ฟอร์ด นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็บอกทุกวันนี้การปลูกข้าวโพดอะไรก็สะดวกสบายนะครับไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน แล้วก็มีระบบน้ำคอยช่วยนะชิวๆเลยแหละแค่เราเตรียมแปลงให้ดีเตรียมดินให้ดีนี่เวลาหยอดนี่ก็โอเคเลยแล้วก็ปลูกข้าวโพดเนี่ยดีอย่างคือหญ้านี่ สู้ข้าวโพดไม่ได้ข้าวโพดโตเร็วมากนะครับเพื่อนๆวัดกันปอนต่อปอนเนี่ยโอ้หญ้านี่กินข้าวโพดไม่ได้เลย นี่นะครับแปลงของน้าโต้งก็จะเป็นสูงๆเนินๆแบบนี้อยู่นะเพราะว่า แล้วก็อย่างของน้าโต้งเนี่ยโดยที่เนี่ยก็จะมีน้ำคลองล้อมรอบนะครับเพื่อนๆน้ำคลองล้อมรอบ นี่นะครับ เป็นที่แปลงนี้ก็สวยงามเนี่ยนะครับ คลองล้อมรอบตลอดแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็จะเป็นของน้าโต้งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ปลูกทั้งมันทั้งสำปะหลังทั้งข้าวโพดนะครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งที่ว่าน้าโต้งทำ มาทำใน ย่านลพบุรีย่านสระบุรีเนี่ยนะครับเพื่อนๆ แปลงข้าวโพดของน้าโต้งนี่อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับแต่แปลงปาล์มหรือว่าสวนทุเรียนของน้าโต้งอยู่ฝั่งลพบุรีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ถือว่า สบายๆ ในแง่ของอาชีพของการทำไร่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว น้าโต้งพาไปดูน้ำ ที่ว่าน้าโต้งใช้นี่ประจำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลงไปดูกัน นี่คือต้นสักที่น้าโต้งปลูกไว้ข้างๆคลองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับปลูกไว้แต่ก่อนที่ยังปลูกไว้เยอะ เดี๋ยวไปดูน้ำนะ นี่นะน้องเขาก็ ปลูกให้น้าโต้งอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ถือว่าให้น้าโต้งก็แนะนำมาปลูกข้าวโพดกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นการปรับปรุงดินระดับหนึ่งหลังจากที่เราปลูกมันสำปะหลังมานานๆแล้วเนี่ย การปลูกข้าวโพดก็ ช่วยปรับปรุงดินได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดู น้ำของน้าโต้งนะนี่คือ น้ำคลองที่น้าโต้งใช้รถ เขาเรียกว่าอะไรรถน้ำ ในไร่ของน้าโต้งนะครับนี่คือคลองที่น้ำตัวน้ำที่น้าโต้งใช้นะครับดู สวยเลย บอกเลยสอนให้เราทำไร่อะไรดีแค่ไหนถ้ามีระบบน้ำดีๆไม่มีระบบน้ำนี่ตายนะครับแบบนี้ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ น้ำใสปิ้งเลยนะ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือน้ำนะครับ จากคลองธรรมชาตินะที่น้าโต้งใช้รถ ไล่มันสำปะหลังหรือว่าไร่ข้าวโพดของน้าโต้งนะสำหรับแปลงนี้นะแต่เป็นถ้าเป็นแปลงสวนปาล์ม น้าโต้งจะใช้เป็นบ่อบาดาลกับแปลงทุเรียนของน้าโต้งก็ใช้น้ำในคลองนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือทางขึ้นไร่น้าโต้งนะ ขึ้นไปดูไร่น้าโต้ง เห็นไหมครับเพื่อนว่าไร่น้าโต้งคิวขนาดไหนนะ มีน้ำรอบไร่แบบนี้ก็สบายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ น้องก็หยอดข้าวโพดได้โต้งอยู่ ผึ้งก็เยอะนะตรงนี้ รอบเบาๆชิวๆเลยเว้ย นี่นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปที่พา เพื่อนๆมาดูการหยอดข้าวโพดหรือว่า ปลูกข้าวโพดของน้าโต้งรอบที่2ของปีนี้นะ ปีนี้เราปลูกวันนี้ก็คือวันที่11เดือน เมษายน2566เราก็จะเก็บผลผลิตก็คือ เมษาพฤษภามิถุนาก็คือวันที่11มิถุนา2566นะครับเพื่อนๆ3เดือน พอเราจะปั่นให้เป็นอาหารวัวนะครับก็ใช้เวลาคือ90วัน อายุก็จะได้พอปั่นพอดีนะครับเพื่อนๆก็ใช้เวลาแค่3เดือน อย่างน้อยเราก็จะได้เงินอย่างที่บอกรอบหนึ่งก็แสนรอบหนึ่งก็แสนเนี่ยครับเพื่อนๆก็ถือหักตรงนี้ไปก็เหลือรอบละ 65,000 60,000เนี่ยก็ถือว่าชิวๆเพราะว่าต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพื่อนๆนะครับก็ต้นทุนก็ไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆสำหรับการปลูกข้าวโพดนะ ก็ถือว่าสบายๆเลยแหละนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับการปลูกข้าวโพดเนี่ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่นะต้องแนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกมันสำปะหลังนานๆแล้วดินเสื่อมโทรม ดินแย่หรือดินอะไรแบบนี้แล้วก็มาปลูกข้าวโพดเพื่อเป็นการปรับปรุงดินนะครับเพื่อนๆแล้วก็ รายได้หรือว่าผลผลิตหรือว่ารายได้ที่ ได้จากการปลูกข้าวโพดเนี่ยก็ไม่ด้อยกว่าการปลูกมันสำปะหลังเลยนะครับถือว่าดีมากๆนี่นะครับเพื่อนๆ ตรงก็แนะนำ หยอดไป ข้าวโพดที่น้าโต้งใช้ก็เป็นพัน 7321นะครับเพื่อนๆ nk7321 นะครับถือว่าโอเคมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดูการปลูกข้าวโพดของน้าโต้งก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ